สะเก็ดข่าว ครับ
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก
วันเนี้ย
อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ครับ ป้า ป้า ป้าอุ้ม ป้าอุ้ม ป้า ป้าอุ้มร้องไห้ทำไม ป้าอุ้ม ป้า อุ้ม
ว่าไหม
ไอ้นอก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
เพลงเพื่อชีวิต
หยุดหยุดหยุดฟังก่อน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 
เป็นข่าวบันเทิงและ
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ดิบทองต่อ
ไอเนี่ยโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
แล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันอะ
เหมือนไม่มีเพลงแมนมันมีวันแล้วเขาทำไมนี่เอง
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เออไปก็ได้
ไป ออกไป
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะหิเวเรนะเวรานิ เวรระงับด้วยเวรไม่มี
และปิดท้ายวันนี้ค่ะ ไปชมภาพความสวยงามของธรรมชาติ
มันไม่ทัน
หลังอุณหภูมิลดลงตามยอดดอยหลายแห่งนะคะ มีทะเลหมอกทอดยาวไปตามขุนเขาค่ะ รวมทั้งไปชมดอกไม้เมืองหนาวที่กำลังเบ่งบานสวยงาม
คนมี อีกอะไรอเมริกาคนมีปัญญาย่อมต้องการแสดงออกนะครับ
และถ้าโชคดีนะคะอาจจะได้ชมเหมยขาบบนยอดดอยอินทนนท์อีกครั้ง เราปิดท้ายกันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอ ครับผม
ความเข้มแข็งในจิตใจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องฝึกฝนแต่เล็ก เพราะว่าต่อไปถ้ามีชีวิตที่ลำบากไปประสบอุปสรรคใดๆ ถ้าไม่มีความเข้มแข็ง ไม่มีความรู้
ไม่มีทางใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีทางที่จะผ่านอุปสรรคนั้นได้
ที่พูดกันว่าสงสาร
เพราะว่าถ้าไปเจออุปสรรคอะไร ก็ไม่มีอะไรที่จะมาช่วยเราได้
ในวันพรุ่งนี้
แต่ถ้ามีความรู้มีอัธยาศัยที่ดีและมีความเข้มแข็งในกายในใจ
ได้ ดำรัส
ก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนั้นได้ พระราชดำรัส
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว